สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ พบพ้อกันตอนเช้าเนาะพี่น้อง ตอนเช้าตอนสวยนี่ล่ะ กำลังพากันสิไปโมบุญพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อแจกข้าวแม่ใหญ่เหมือนเนาะ มื้อหยังมื้อนี้ฮะ วันเสาร์บ่
วันเสาร์
มื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์พี่น้อง แจกข้าวแม่ใหญ่เหมือน มื้ออื่นก็มีอีกสองงานว่าซะ งานแจกข้าว ก็คือคุ้มบ้านนี่แหละ คุ้มบ้านเขาประดำสาวจอยนี่แหละเนาะ แจกข้าวแม่ใหญ่สิงกับละบ่าว คำเชียงรายก็ขึ้นประกันภัยบ้าน นำบ้านเดียวกันกับเฮานี่แหละเนาะ
กันภัยบ้านเดียว
เออ บ้านเดียวกัน เพราะว่าสามศพเด้ บัดแจกข้าวบัดพร้อมกันอีก มื้ออื่นนะ
บ่ วันจันทร์ คำเชียงราย
แม่นซะบ่ ก็แม่นนั่นแหละ มันต้องยิงสามใส่สี่
วันอาทิตย์เนาะ
เฮาได้ยินป้าเมาว่าแจกมื้อเดียวกัน
มื้อเดียวกันดิ
อื้อ มื้ออื่นนี่
ลางคนบอกว่าวันจันทร์
ไม่ คันมื้อวันจันทร์กะถืกแหละ ยิงสามใส่สี่ มื้ออื่นนี่แม่ยิงนะ พอดีครบสามคืนเลย มื้อที่สี่ก็เป็นมื้อตั้ง คันแม่นละบ่าวมื้อวันจันทร์กะถืก ถ้าไปตั้งมื้อเดียวกันก็แปลว่าสามคืน ไป
ไปหาจักเชาะรถไฟไป มื้อวันจันทร์ก็
คนก็เริ่มมาได้พี่น้อง บ้านใกล้บ้านไกล ผู้ได้ซอง มื้อส่งสการ ผู้ใดได้ซองกับมื้องานแจกก็พากันมา โมบุญ มากินมาทานเนาะ ทางนี้พากันเฮ็ดต้น โอ้ สบายดี
เฮ็ดต้นใส่กองบุญพี่น้องเอ้ย
เออ เฮ็ดต้นใส่กองบุญ
ต้นนำกันเด้อ
<laughs> เฮ็ดทุกข์ขึ้นสวรรค์ โอ้ ป้ามาแล้วมื้อนี้ แม่ใหญ่ตั้งนี่
ตัวนี้เขาไม่กินเด้อ มาตั้ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ มีกองบุญอยู่สี่กอง
นั่งเนี่ย โอ้ย
เฮาก็สิได้โมบุญก่อน
มาทานนั่นโตนะเจ้าโตอยู่เอาเด้อ เงินคำ ตัวมีแต่น้ำก็กินกับไปเงินคำ อย่าถ่ายไป อย่าเด้อ
ไม่หยัง โอ้ย จะตกใจเบิด นึกว่าไฟดูดไฟสอดเกิดอุบัติเหตุ โอ้โห จนมือสั่น
เฮาก็ยืนเบิ่งเสยเฮาก็ได้
ว่าสายไฟสายไฟนึกว่าไฟดูดไฟสอด
ย่านได้ขนาดนั้นย่านลูกย่าน
<laughs> เฮา
ยังวนอยู่ ไม่ มีแต่แอบมือนี่นะมันเป็นอะไร
มึงบอกดังใช่ปะ
ออกไปเบิ่งดูอุบัติเหตุนี่ โอ้ย ไฟเห็ดน้ำมันนะเฮ้ย บ่ แม่ยายเลี้ยวเห็ดน้ำมันขวม
จ้าขวามมันกระเด็นออก บอกแล้วมันพงพอดีมันผุด
ห้องวากว่าเพราะว่าสายไฟนึกว่าไฟดูด ยังมือสั่นควันสั่นอยู่เล่นห้าคันอ้าวก็จักอยู่ใส่ ห่วยห้องขึ้นบักแห้งแล้วแหละคันอ้าวอยู่ใส่
มันดุขึ้นได้ด้วยเต่าบ่ลูก เอาแล้วมันคือยังลูกภาษา ยามัน
น้ำมันนั่นกระเด็นใส่ถ่านแล้วมันบึ้มบ่
เอาออก
โอ้พี่น้องเอ้ย ไผกับควรนี้พี่ผาย <laughs> ควรเนี้ยพี่ผาย ควรเนี้ยพี่ผายย้อนน้ำมัน น้ำมันกระเด็นลงอัน ลงเตามันจะมาลุกบึน
แห้ง บ่เนาะ มันละเพื่อ บ่เนาะ หม้อใหญ่ทำอีก
ข้อยได้ยินฮ้องว้ายๆ เพราะว่าสายไฟ ข้อยนึกว่าไฟสอด
เออ นั่นแหละ เขาว่าไฟสอดคนแล้ว เขาคิดว่าน่ะ ทำอีกนั่นก็สิได้ใส่มาใส่หม้อใหญ่
เอาขึ้น เอาขึ้น บาดนี้เซฟตี้คัท เอาขึ้น ข้อยได้ยินแต่ว่าไฟ สายไฟ สายไฟ ข้อยก็นึกว่าไฟดูดไฟสอดเนาะ
เอาเนื้อใส่แล้วบ่ทันได้หนัก เอาเนื้อใส่
สาวแพงก็เมาแต่โมบุญอยู่ในพี่น้องเอ้ย
มันละเพื่อนลงมัน
มนได้ <laughs> โมได้แป๊บหนึ่งเพราะว่าเสียงฮ้องแซวแซว
โอ้ย จนเส้นหยก
หาจนโต หาจนมือสั่น ป้าเมา หากำลังโมบุญอยู่บัดเสียงฮ้องวากวากขึ้นแซวแซว
ว่าไฟลุกไหม้
บัดได้ยิน
เอาหน้าหม้อจะแม่ก็พากันยืนงง
บัดได้ยินว่าสายไฟ นึกว่าไฟดูดไฟสอด คันอ้าวอยู่ไส คันอ้าวอยู่ไสกับไฟกะ เออ คันอ้าวว่ะ เออ ข้อยนี่แหละแล่นหาคันอ้าว
ของเขาทางนี้
เอ้า
ไฟอันนั้น
ได้ยินว่าสายไฟ ข้อยนี่แหละแล่นหาคันอ้าว
บ่าวพุทธนะว่าสายไฟ ห่วย บ่าวพุทธกะคันอ้าวเลยแหละเฮ้ย
โอ้ย ได้ยินแต่ว่า โอ้ย ไฟไหม้ เพราะว่าสายไฟ
ลุกทึ่นทึ่นขึ้นอยู่
พ่อบ้านปันกับข้อยแล่น
ไฟไหม้ลุกบึ้นๆ ขึ้นว่าบ่าวพุดแล้วก็ว่าสายไฟ
บ่ ไฟกะเก้อ
บ่เอื้อยนะว่าไฟในเตาอยู่ สีดน้ำ สีดน้ำ เรายืนสักละ
ไปสีดน้ำมันแฮงกะลุกแล้ววะ
บ่แล้ว มันลาม ผ้าห่ม ผ้าห่ม ให้สีดผ้าห่มพุ้น
ซุมเพิ่นมอดไฟเฮา เพราะว่าไฟสอด เฮาไปเอาคันอ่าวลง
ใกล้แต่มันมอดแล้ว เอ้า ว่าเซ็ตที่คาด
เป็นตาหัวค่ะ ยินบ่แคท เอื้อยอยู่ในบัดได้ยินเพราะว่าสายไฟ เพราะว่า ห่วย กูก็แล่นหาคันอ่าวแล้วแหละเนาะ เออ ปลั๊กไฟนั่นแหละ
ปลั๊กไฟน่ะคือบ่ให้สีดปลั๊กไฟ
ห่วย มันเป็นไปได้แล้ว ต้องเอาคันอ่าวลงก่อน มันปลอดภัย
ตาหัวนะ โอ้ย แล่นออกมาเบิ่งได้นี่
ฮะ
บ่มีแล่นออกมาเบิ่ง
สิแล่นยังได้ยินว่าสายไฟ นึกว่ามันดูดคนแล้ว
โอ้ย เฮ็ดอะไรบาด ย่านมันสอดคน
เออ ย่านมันดูด พวกว้าย ไว้ห้อง บัดไผบัดเป็นหยังวะซะ
จะมีแนวเล่า
พี่น้องเอ้ย เกิดอุบัติเหตุ อันแม่ใหญ่ลิ้วทอด อันหมูบัด อันหมูโตนแห้งนะ มันจะมาปูมลงเตา มันจะลุกบึน
เปลี่ยนกระทะ
เล่บึนจนอัน จนไหม้ผ้าห่มมาเด้พี่น้องเอ้ย บัดได้ยินว่าสายไฟ สายไฟว่าซะ สาวแพงก็บ่ได้แล่นออกมาเบิ่งแล้ว ก็แล่นหาคันอ่าวพุ้นแหล้วเนาะ โอ้ย เฮ้ย มาบัดมาหับต้อนโศก โศกพอดีมันยังมือสั่นโตสั่นอยู่
ไฟสอดนั่นน่ะ
บ่แม่น เฮานี่แหละสั่งลาว
ไม่ บ่าวพุดก็ยังว่าสายไฟเลย เราก็ตกใจบ่าวพุดก็ เอาละแม่ว่าซั่น
ทางในน่ะพากันแล่นเก้อ บ่มีไผเฮ็ดหยัง ซึ่งจึงลึงจึงลิง
ยืนสับหลาบเบิดนี่
พากันเอาเซฟตี้คาร์ดลงแหละทางนอก เพราะว่า เฮ้ย คันอันน่ะเซฟตี้คาร์ดลั่นว่าซั่น ไคแน่แล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ควันหนีผีผายมาเด้อ ควันเอ้ย ตะกี้จนมือสั่น แขนสั่นเบิด นึกว่าไฟฟ้าดูดกันตาย
เอานี่ตะกร้านี่ไปให้เขาล้างใส่ให้
คนก็เริ่มมาหลายเนาะพี่น้อง เขาเจ้าโมทานแล้วเขาเจ้าก็เมือ ผู้เมือผู้มา มื้อบุญบ่คืออยู่อัน คือมื้ออันศพอยู่เนาะ คันศพอยู่นะ อยู่ครบงานช่วยกันจนเอาศพลงป่าจั่งได้แตกหนีไผมัน อันนี้ผู้เมือผู้มา ມາກະຖືກເລື່ອງຕົກໃຈ.
ຈູເຮືອນຈູຊານຍ້ອນ ຄອດກະຄອດ ຄັກອີ່ຫຼີ ອັນເລີມນັ້ນ. ສຳພາດແດ່ຜູ້ສາວວິລະກຳນະ.
ຜູ້ນີ້ຕົກໃຈຢູ່ບໍ່ ເຫດການຂອງໃດນີ້?
ບໍ່ໄດ້ຕົກໃຈໄດ້ຊື່ໆ.
ເອີ ຄວາມຮູ້ສຶກຊ້າເຈົ້ານັ້ນ.
ເຮີ້ຍ ຂ້ອຍຍັງເພີນກັບຊີ້ນຢູ່.
ອັນຜູ້ສ້າງວິລະກຳເດ້ ເປັນຈັ່ງໃດສະພາບນີ້ ຕົກໃຈຢູ່?
ຕົກຢູ່ປານໃດ.
ຕົກ
ຍັງຢາກດຶງອອກໄດ້ຫາ.
ນີ້ທອດແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເນາະ.
ມັນກໍໃສ່ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ອັນນີ້ຈັກໜ້ອຍນ້ຳມັນນັ້ນ.
ມັນໝໍ້ນ້ອຍ ມັນເລີຍໄຟລຸກແຮງ.
ເອີ ແຈ່ວ ແລ້ວກໍພົດເລີ່ມພຸ້ງຂຶ້ນນີ້ ໝໍ້ກໍອັນນັ້ນ ເรีຍກວ່າບໍ່ປ່ຽນ ເພາະວ່າມັນໄວ ໃຫ້ມັນໄວ ວ່າມັນອົມນ້ຳມັນ.
<laughs>
ແມ່ກໍເຂົາເຈົ້າຢູ່ທອດແຕ່ເຊົ້າໆ ຜູ້ຫາກໍໄດ້ຈັກສອງໝໍ້ສາມໝໍ້.
ເອີ.
ແຈ່ວຊີຟູດ ຢາກໄດ້ ຄົນຢາກໄດ້ແຈ່ວອັນນີ້.
ເຮີ້ຍ ນ້ຳອາລົມນະ ຜູ້ໄປເສີບ
ແມ່ໃຫຍ່ເພັງນີ້ຊິເຮັດຫວານ.
ຄືວ່າໃນຕູ້ເຢັນ ຄືວ່າມີແຈ່ວ
ເພັງໃຫ້ຊາມເຈົ້າກໍຊ່ອຍໃຫ້ໄດ້ ນີ້
ອັນນີ້ໃຫ້ແລ້ວ ຊ່ອຍໂລດ ຜັກໂລດຕົວນີ້ນະ. ດຽວກູກວດໄປແມ່ ເອົາຕົ້ນລົງເລີຍ ແຕ່ວ່າ
ໂທນລົງໃຊ້ກະ
ກວດໄປແມ່ນແລ້ວ ຊ່ອຍໂລດອັນນັ້ນນະ.
ໝໍ້ນີ້ສະມາໃຫຍ່ແທ້ເຮີ້ຍ ໝໍ້ຕົ້ມນີ້ໃຫຍ່ເລີຍເນາະ. ໃຫຍ່ແຕ່ໝໍ້.
ເຮັດນຳ
ເອົາໄປເຮັດແລ້ວນະເຮີ້ຍ ມັນບໍ່ມີແນວໃສ່ ໄປບໍ່ທັນເອົາອັນນັ້ນມາ ຊາມມາ.
ບໍ່ກິນບໍ່ ຕົວນີ້ບໍ່ກິນບໍ່.
ປ້າເມົາຕຳໃຫ້ໃຜກິນແຕ່ເຊົ້າແທ້. ເປັນໃດ ເປັນໃດ ເປັນໃດເຫດການໂຮງຮຽນນີ້ ຕົກໃຈແຮງບໍ່?
ໂອ້ຍ ຕົກໃຈຫາກຍັງນັ້ນ ໂລກຫົວໃຈໄດ້ແລ່ນໄປເອົາສາຍຢາງໄດ໋.
ເອງຜູ້ບໍ່ເຫັນເຫດການຢູ່ໃນນະ ເອງຈົນໂຕສັ່ນ ແຂນສັ່ນ ມືສັ່ນ ຄົງໄດ້ຍິນແຕ່ໃນຫູ.
ໄຟລຸກຢູ່ວ່າ ຂ້ອຍກໍຢູ່ແນວນີ້ ອັນນັ້ນ ເອົານະແມ່ ເອົານະແມ່ ທີ່ວ່າ
<laughs>
โอ้ย
พอบ่
นึกว่าสายไฟรั่วแล้วมันสอดหั่นนะ
บ่แม่น อีแคทเป็นผู้เอิ้นปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟน่ะ ปลั๊กไฟมันอยู่ในหั้น ระยะนั้นเฮาสีดน้ำถืกปลั๊กไฟ
เออ เออ
บาดนี้แล้ว หอยเฮาก็จับสายยางมา เฮาก็สีดตาตาใส่ พอดีมันกำลังอยากดับ ไฟดับปึ๊บ ลมแดงมันช็อตแล้วว่าซั่น
มัน
แค่อะไรทุกคนผู้อยู่ในเป็นผู้ดับ
ใส่อีกแน่
ใช่ ตั้งแต่ตั้งสติมาไว แล่นไปเอาสายยาง ผู้อยู่ในหาบ่เอามา
เอาเก้อ แต่ขนาดอยู่ในก็ยังพากันเก้อ มีแต่เฮาแล้วว่า ป้า คันเอา คันเอา
ใช่แม่นว่าไฟยังลุกนะพ่อแห้ง ว่าเซฟตี้คาร์ลั่น เอานะ แม่เฮาว่ามันช็อตแล้ว บ่ สายยางมันแห้งเลย สายยางน่ะตาปาดไปใส่
แม่บ่ ปงแล้วของกัน
เออ
ปงไหม
ใส่ให้อันน่ะตัวน่ะ อันนั้นมันตัวน่ะ
เอือบเอาไปเฮ็ด
เออ มันเขาเฮ็ดอยู่ไหนบ่จัก
อ่ะ สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อ พบกันคลิปหน้า สบายดี
เอาลง